การเลือกเวลาในการปฏิบัติธรรมให้สอดคล้องกับจริต นิสัยหรือบุคลิกพื้นฐานของจิตใจแต่ละคน จะช่วยให้การฝึกมีประสิทธิภาพ และเป็นธรรมชาติมากขึ้นโดยทั่วไปจริตแบ่งได้เป็น 6 ประเภทหลัก และสามารถเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมได้ดังนี้ 1. ราคะจริต จริตที่มีความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสและอื่นๆ ลักษณะชอบความงามความรื่นรมอารมณ์ละเอียด เวลาเหมาะสม ปฏิบัติในช่วงเช้าหรือตอนสายที่อากาศดีบรรยากาศร่มรื่นสบายตาช่วยให้จิตไม่ไหลไปตามความยินดีภายนอก 2. โทสจริต จริตที่มีโทสะง่ายหงุดหงิด ลักษณะจิตใจร้อนเร็วมักเกิดอารมณ์แรง เวลาเหมาะสม ช่วงเช้าตรู่หรือตอนเย็นที่อากาศเย็นสงบจะช่วยระงับอารมณ์ร้อนและไม่กระตุ้นโทสะ 3. โมหจริต จริตที่มีความหลงมึนงงเฉยชา ลักษณะขี้ลืมขาดสติมักง่วงเหงา เวลาเหมาะสม ปฏิบัติในช่วงเช้าหรือกลางวันเวลาที่มีแสงสว่างไม่ควรปฏิบัติในเวลาค่ำหรือหลังอาหาร 4. วิตกจริต จริตที่คิดฟุ้งซ่านคิดมาก ลักษณะใจไม่นิ่งคิดโน่นคิดนี่ตลอดเวลา เวลาเหมาะสม ปฏิบัติช่วงที่จิตไม่ฟุ้งเช่นตอนเช้ามืดก่อนเริ่มกิจกรรมประจำวันหรือหลังออกกำลังกายเล็กน้อย 5. ศรัทธาจริต จริตที่มีศรัทธาสูง ลักษณะเชื่อมั่นแรงกล้าแต่บางครั้งขาดเหตุผล เวลาเหมาะสม ทุกช่วงเวลาได้แต่ควรเสริมด้วยการพิจารณาธรรมในเวลาที่ใจสงบเช่นตอนค่ำ 6. พุทธิจริต จริตที่มีปัญญาชอบใช้เหตุผล ลักษณะ สนใจธรรมะชอบเรียนรู้และวิเคราะห์ เวลาเหมาะสม ปฏิบัติได้ทั้งวันโดยเฉพาะช่วงที่สมองปลอดโปร่งเช่นตอนเช้าหรือหลังพักผ่อนเพียงพอ หากไม่แน่ใจว่าตนเองมีจริตแบบไหนอาจเริ่มจากสังเกตตนเองขณะปฏิบัติ หรือปรึกษาครูบาอาจารย์เพื่อรับคำแนะนำที่เหมาะสม ขอบคุณครับ ที่กดติดตามช่องออมบุญแชนแนล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องออมบุญแชนแนลเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ